สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมหนุ่มโคราชช่องนี้เป็นช่องหนุ่มโคราชทอล์กนะครับก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็คงจะมาพูดถึงเรื่องเขากระโดง ซึ่งก็มีการ ทวงถามกันมาว่าเอ๊ะทำไม คุณภูมิธรรมเวชยชัยนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ยถึงไม่ดำเนินการในการยึดสักทีมัวรออะไรอยู่เกิดปัญหาอะไร นะครับทำไมถึงนิ่งอยู่อย่างนี้นะครับตอนนั้นบอกว่าจะบุกยึดเนี่ยแล้วบุกยึดหรือยัง ซึ่งเรื่องนี้นะครับมันก็ติดปัญหาตรงที่ว่าการแต่งตั้งนะครับรัฐมนตรีว่าแต่งตั้งอธิบดีกรมที่ดินขึ้นมาใหม่นะครับตอนนี้อยู่ในขั้นของการดำเนินการนะครับเพราะว่า หลายสิ่งหลายอย่าง ซึ่งที่มันนัวอยู่ขณะนี้จริงๆมันไม่มีอะไรเลยครับจริงๆมันต้องจบไปละ แต่ติดอยู่ที่ การแต่งตั้งนะครับ การแต่งตั้งอธิบดีกรมที่ดินเท่านั้นนะครับ การที่ อธิบดีคนเก่า นะครับนายพรพจน์เนี่ยนะครับที่ ขอย้ายตัวเองเนี่ยนะครับออกจากกรมที่ดินเนี่ย สาเหตุก็เนื่องมาจากว่าไม่อยากรับผิดชอบเรื่องนี้ และ นายพรพจน์เองก็เป็นคนที่ นายอนุทินตั้งขึ้นมานะครับ เป็น อธิบดีกรมที่ดิน ก็คือเพื่อเอาไว้ช่วยนะครับเขากระโดงโดยเฉพาะ คือมันเป็นการหัวเป็นการได้ผลประโยชน์ซึ่งกันและกันนะครับตรงนี้เนี่ย DSI ที่เข้ามายุ่งด้วยเนี่ยก็คงจะดำเนินการในเรื่องของการฟอกเงินทั้งหมดฟอกเงินหมายความว่าคุณรับสวยมาหรือเปล่าอธิบดีรับสวยรับเงินมาหรือเปล่า หรืออดีตนะครับผู้ว่าการรถไฟรับเงินรับทองมาหรือเปล่านะครับอันนี้ก็จะตามสืบตามจัดการกันเป็นขั้นเป็นตอนคือรวบรวมหลักฐานเนี่ยมันไม่ใช่แค่คดีไล่ออกอย่างเดียวครับมันเป็นคดีอาญาและเป็นคดีการฟอกเงินด้วย ซึ่งเรื่องนี้รัฐบาลนะครับโดยเฉพาะคุณภูมิธรรมต้องการ จับให้มั่นคั้นให้ตาย เอาให้จบนะครับคำว่าเอาให้จบนั่นหมายความว่าทุกอย่างมันเป็นกระบวนการเดียวกันเลยทีเดียว ทั้งทางแพ่งและทางอาญาจะต้องโดนกันหมดรวมทั้งชาวบ้านด้วยนะครับ ที่ไปสนับสนุน เนวินชิดชอบเพราะว่าพื้นที่ของชิดชอบเนี่ยอยู่ใจกลางเลยซึ่งสามารถดำเนินการได้ แต่เนื่องจากว่า ต้องการที่จะรวบรวมพยานหลักฐานจาก DSI ทีเดียวและออกหมายจับรวดเดียวเลยเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเพราะขณะนี้นายอนุทิน นายเนวินชิดชอบเนี่ยนะครับซึ่งเป็นเจ้าของพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับพยายามที่จะปลุกระดมประชาชนแล้วอ้างว่านี่คือสมบัติของคนบุรีรัมย์ นะครับ จะให้ใครมาลุกลานไม่ได้มันยังกับเป็นที่ของ ตระกูลชิดชอบเลยนะ ไม่ให้ใครมาลุกลานว่างั้นเถอะนะครับ ทีนี้ถามว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ย ที่ออกมาโต้แย้งกันออกมา กล่าวหารัฐบาลว่ารัฐบาลไม่มีอำนาจนู่นนั่นนี่เป็นการเรียกร้องอะไรต่างๆนานาของฝั่งทนายความและชาวบ้านเนี่ย ท่านรู้ไหมครับท่านเชื่อไหม ผมเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยนะกับเรื่องนี้ คือคำโต้แย้งทุกคำโต้แย้งที่ออกมาเนี่ยนะครับที่ออกมาแถลงกันที่ชาวบ้านออกมาแถลงเนี่ยมันเป็นการโต้แย้งและฟันศาลเขาฟันธงมาตั้งนานแล้วครับว่าเรื่องที่โต้แย้งทั้งหมดเนี่ย ศาลตัดสินไปแล้ว เพราะกรณีที่ออกมาพูดกันใหม่ที่มาขับเคลื่อนกันใหม่ที่มาพยายามที่จะประวิงเวลาเอาไว้เนี่ยไม่ได้มาจากอะไรเลยนะ มาจากที่ศาลนะเขาตัดสินหมดแล้วและคดีจบแล้วนะครับข้อโต้แย้งต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องแผนที่ ไม่ว่าจะเป็นแผนที่ที่เขาคัดค้านว่าแผนที่นะครับของการรถไฟไม่ชัดเจน นะครับไม่เป็นแผนที่จริงศาลก็บอกว่าเป็นแผนที่ที่เชื่อถือได้และก็อ้างอิงจากนะครับแผนที่ ของทหาร ซึ่งมีความชัดเจนอย่างมากศาลก็ตัดสินไปแล้วว่าแผนที่ของทหารไม่มีปัญหาแผนที่ของการรถไฟไม่มีปัญหาถึงจะทำขึ้นมาใหม่แนบท้ายกฤษฎีกาก็แล้วแต่ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ชัดเจน เรื่องกรณีที่ชาวบ้านไปร้องเรียน นะครับโดยเฉพาะทนายความไปร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่อง พื้นที่ จากขอบไหล่รถไฟนะครับรางรถไฟเนี่ยนะครับประมาณ40 เมตรเนี่ย ทางรถไฟบอกว่า ทางศาลเนี่ยตัดสินออกมาบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยทางรถไฟที่เขากระโดงมันไม่ใช่ทางรถไฟมันเป็นพื้นที่สำหรับสร้างสำหรับผลิตวัตถุดิบเอาไปใช้รัศมีจึงไม่ใช่แค่40 เมตรมันเป็น1 กิโลเนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนี้เอาไว้ใช้เป็นวัตถุดิบก็ชัดเจนครับศาลตัดสินออกมาไอ้พวกที่ออกมาทนายความเอ่ยอะไรเอ่ยที่ออกมาแย้งเนี่ยนายสุภชัยที่ออกมาแย้งเนี่ยนี่คือคำตัดสินที่ตัดสินไปหมดแล้วนะ ชัดเจนหมดแล้วนะครับไม่มีข้ออ้างอิงอย่างอื่นเลยคือเป็นที่ของการรถไฟชัดเจน 1,000,000% มีการโต้แย้งนะครับในกรณีว่า ชาวบ้านบอกว่าชาวบ้านเนี่ยมาอยู่ นะครับมาอยู่ตั้งแต่ปี 2500 ปี 2471 นะครับอ้างว่าตัวเองมาอยู่ก่อนหน้านั้นนะครับก็คืออยู่ก่อนที่จะมีการรถไฟด้วยซ้ำไปนะครับทีนี้การรถไฟนะครับศาลก็ตัดสินและศาลก็ชี้ไปว่าการรถไฟนะครับได้มีเอกสารและหลักฐานยืนยันนะชัดเจนว่าปี 2465 เนี่ย ได้ทำการจ่ายค่าทำขวัญให้ชาวบ้าน18รายไปตั้งนานแล้วตั้งแต่ก่อนที่ชาวบ้านจะประกาศตัวเองว่าตัวเองถือครองมาช่วงปี 2471 ด้วย ซึ่งมันห่างกันนะครับห่างกันเอาง่ายๆว่าประมาณ6ปี คือเขาจ่ายค่าทำขวัญแต่ชาวบ้านไม่ได้ออกไปแล้วก็ไปอ้างสิทธิ์พอเข้าไปสำรวจปรากฏว่าที่ตรงนั้นเป็นที่รกร้างว่างเปล่าไม่ได้ทำกินไม่ได้ทำอะไรเลย นะครับอันนี้มีการต่อสู้กันมา เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้ ศาลท่านได้ตัดสินไปหมดแล้วครับตัดสินไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตัดสินอย่างชัดเจนด้วยว่าให้ปฏิบัติตามนั้น ทีนี้ตอนนี้ไปค้างอยู่ที่อธิบดีกรมที่ดินคนใหม่รอเซ็นเอกสารยกเลิกเท่านั้นนะครับตรงนี้จบเลย ถ้ารัฐบาลจะทำอะไรตอนนี้ได้ไหมทำไม่ได้ครับเพราะคนที่จะถอนโฉนดออกนะครับ ตามคำสั่งศาลปกครองเนี่ยอย่างน้อยต้องอธิบดีต้องเซ็นนะครับต้องดำเนินการคนอื่นไม่สามารถไปก้าวล่วง การเพิกถอนนี้ได้ นี่คือความชัดเจนครับแต่ไอสิ่งที่มันชัดเจนกว่านี้คือไอคนพวกนี้มันเอาความกล้ามันเอาความจองหองพองขนมาจากไหน ที่มาคัดค้านคำสั่งศาล ซึ่งศาลเนี่ยที่ต่อสู้กันมาเป็น10 ปีนะผ่าน3ศาลนะครับ และสรุปออกมาทั้งหมดทั้งมวลที่พวกมันออกมาแถลงข่าวอะไรกันต่างๆเนี่ย คือท่านจะเห็นแถลงข่าวว่าเฮ้ยมันมีพิรุธนู่นนั่นนี่ คือข้อพิรุธต่างๆที่พวกมันออกมาแถลงทั้งหลายเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ศาลตัดสินไปหมดแล้วนะครับมันอยู่ในคำพิพากษามันอยู่ในการต่อสู้ ของ คนที่อยู่เขากระโดงทั้งหมดเขาต่อสู้มาจนศาลตัดสินว่าเฮ้ยยังไงก็แล้วแต่พื้นที่ตรงนี้เป็นของ การรถไฟคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปอยู่ไม่มีสิทธิ์ที่จะไปครอบครอง ไม่มีสิทธิ์ที่จะออกโฉนด เพราะฉะนั้นความชัดเจนวันนี้ถามว่าคุณภูมิธรรมเวชยชัยสามารถทำได้เลยไหมทำได้ครับ แต่ไอ้คนที่อยู่มันไม่สำนึกไง มันไม่สำนึกมันเข้าไปลุกลานไงและมันพร้อมที่จะปลุกระดมให้เรื่องนี้นะครับให้เรื่องไอ้เขากระโดงเนี่ยนะครับเป็นเรื่องเป็นราวเพื่อต่อรองทางการเมือง คุณลองคิดดูความชั่วช้าสามานของเนวินนะ ของตระกูลชิดชอบนะผมต้องใช้ความชั่วช้าสามานเลยนะ ถามว่าทำไมถึงพูดแรงขนาดนี้ ก็ศาลเนี่ยตัดสินไปแล้วทุกกรณีที่พวกคุณตั้งข้อสงสัยที่แถลงข่าวกันที่สนามช้างเนี่ยร่วมกับชาวบ้านเนี่ยนั่นเป็นคำพิพากษาของศาลทั้งหมดแล้วแล้วมึงเอามาต่อสู้ใหม่มึงเอามาพูดใหม่ซึ่งพูดใหม่ไม่ได้ครับเพราะศาลสุดท้ายคือศาลฎีกา จะไปเรียกร้องจากอะไร จะไปเรียกร้องจะเอาสิทธิ์อะไรไปเรียกร้องผมถามหน่อยเรื่องนี้มันจบไปแล้วนะ มันไม่มีประเด็นอื่นแล้วนะครับไอ้การที่ทนายความออกมาเนี่ยแล้วมาพูดมาอ้างทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้ถือว่าขัดคำสั่งศาลนะเพราะศาลถือว่าเป็นที่สุดมันยังดื้อแพ่ง ไอ้การดื้อแพ่งแบบนี้นะครับมันทำให้เห็นถึงความเหิมเกิมของตระกูลชิดชอบซึ่งไม่ยอม ที่จะคืนที่เขากระโดงให้ เนื่องจากต้องการรักษาผลประโยชน์ของตัวเอง ชาวบ้านแน่นอนครับชาวบ้านเนี่ยมันถือกันคนละงานสองงานเท่านั้นแหละครับไม่เกิน2 ไร่ 3 ไร่ด้วยซ้ำไป เพราะมันอยู่ในพื้นที่อำเภอเมือง ที่มันราคามหาศาลอยู่แล้วครับที่เขากระโดงเนี่ยราคามหาศาลอยู่แล้วพวกมันจึงไม่ยอมปล่อยกันไง เนวินจึงเหนี่ยวรั้งเอาไว้ให้มากที่สุด เพราะตัวเองครอบครองพื้นที่ตรงนี้มากที่สุดรวมทั้งนอมินีที่ถือที่ดินแทนตระกูลชิดชอบด้วย ก็อยู่ในนี้เช่นเดียวกัน นี่คือการโกงที่ชั่วร้ายที่สุดของประเทศไทยนะ นี่คือความหน้าด้านของตระกูลชิดชอบซึ่งมันเป็นที่การรถไฟ ชาวบ้านที่มาอยู่ก่อนเนี่ยมาอยู่ไอ้ก่อนไอ้ตระกูลชิดชอบนะ18ครอบครัวเนี่ย แล้วเขาได้ให้ค่าทำขวัญเมื่อก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าค่าทำขวัญเนี่ย หรือว่าค่าชดเชยเขาให้ไปเรียบร้อยแล้ว18ครอบครัว เพราะเขาต้องการใช้พื้นที่ตรงนั้นนะครับทำทั้งหมอนรถไฟ ทั้งต้องการนะครับบดหินโม่หินเพื่อที่จะเอามาถมรางรถไฟเอามาทำทางรถไฟ ซึ่งเป็นแหล่งหินแกรนิต ก็ชัดเจนทุกอย่างครับ ชาวบ้านที่มาอยู่ก่อนเนี่ยมาอยู่ก่อนนายชัยชิดชอบนายชัยชิดชอบมีหลักฐานเอกสารชัดเจนในการเช่าพื้นที่ นะครับเพื่อวางกองหินคือแอบขโมยหิน ในเขากระโดงเอาไปบดขายว่างั้นเถอะ ก็เห็นเจตนาถึงความผิดเจตนาแห่งการลักลอบนะครับเอาสมบัติของแผ่นดินไปเป็นของตัวเองชัดเจน วันนี้รอแค่อธิบดีคนเดียว แค่อธิบดีนะครับที่ดินออกมาเซ็นแค่นั้นเองจบบ้านนี้เมืองนี้มันเป็นแบบนี้ครับไอ้คนชั่วช้าสามานแบบนี้แม่งสามารถที่จะเล่นงานสามารถที่จะไม่ฟังคำสั่งศาลได้ท่านลองคิดดูแล้วกันครับ คือแม่งต้องจับติดคุกให้หมดนะไอ้คนพวกเนี้ย ไอ้พวกจันไรพวกเนี้ย ท่านลองคิดดูครับพวกมันเพื่อที่จะได้รับเงินออกมาปกป้องตระกูลชิดชอบ มันตีเป็นอย่างอื่นไม่ได้ครับเพราะตระกูลชิดชอบถือครองพื้นที่ใจกลางของเขากระโดงมากที่สุด และเป็นพื้นที่ที่ชัดเจนว่าเป็นของการรถไฟ และศาลตัดสินออกมาทั้งหมดแล้วว่าที่ 5,081 ไร่คือพื้นที่ของการรถไฟชัดเจนมีหลักชัดเจนมีแผนที่ชัดเจนแผนที่แนบท้ายอะไรทุกสิ่งทุกอย่างชัดเจนหมด และเป็นคำพิพากษาถือว่าสิ้นสุดแล้ว โดยที่ไม่มีปัญหาอะไร คือคำสั่งศาลเนี่ยไม่ได้มีปัญหาแต่มีปัญหาไอ้พวกนี้ไม่ยอมออก เนื่องจากต้องการปกป้องใครครับมันไม่ได้ปกป้องชาวบ้านนะ แต่ไอ้เนวินไอ้ตระกูลที่ชอบปกป้องทรัพย์สินของตัวเอง ที่อยู่ขณะนั้นโลภโมโทสันอยากได้ที่ของแผ่นดินไปเป็นของตัวเอง ชัดไหมครับ อันนี้คือยิ่งกว่าชัดอ่ะแต่ดูความหน้าด้านคือความโลภโมโทสันของมันนะคือความเหี้ยความชั่วร้ายของมันอ่ะท่านลองคิดเอาแล้วกันครับ มันเกิดขึ้นได้ไงครับคำสั่งศาลออกมา ถือว่าเป็น ของการรถไฟ 100% แต่มันไม่ยอมออก มันมีด้วยเหรอครับในกรณีแบบนี้ศาลสุดท้ายตัดสินแล้วมันไม่ยอมออก มันจะสู้ต่อ สู้ต่อไอ้คำสู้ต่อของมันทั้งหมดศาลได้ตัดสินไปหมดแล้วนะครับท่านอย่าลืมนะ มันมีการต่อสู้กันมาท่านลองคิดดูอ่ะมันยังดื้อแพ่ง ไม่ยอมอย่างเดียวกูจะเอาให้ได้กูจะยึดของให้ได้ ทีนี้แค่ไล่ออกมันไม่จบไง ผมเข้าใจว่าพี่อ้วนภูมิธรรมเนี่ยนะครับหรือ รัฐบาลเนี่ยคงต้องลงไม้หนักครับเนื่องจากไอ้คนเหล่านี้ไม่สำนึกว่าที่ตรงนั้นเป็นที่พระราชทาน ไม่สำนึกว่าที่ตรงนั้นเป็นที่ของแผ่นดิน ก็ต้องถึงขั้นต้องเอา DSI มา ดำเนินการจับแม่งติดคุกเลย เพราะโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับผมให้ท่านเข้าใจแบบนี้หลายท่านอาจจะไม่เข้าใจ คือถ้าปกติแค่ไล่ที่ก็แค่ออกไปถูกไหมครับ ไล่ที่ก็แค่ออกไป แต่วันนี้ที่เล่นเรื่องของการฟอกเงินเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าเขาต้องการพิสูจน์ว่าไอ้สนามต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยทำไมชาวบ้านเหล่านี้เข้ามาปกป้องตระกูลชิดชอบเพราะอะไรมันต้องมีเส้นสายเรื่องเงินเรื่องอะไรต่างๆเข้ามาแน่นอน นะครับแล้วการก่อสร้างทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้เนี่ยรวมทั้งการเอาพื้นที่นะครับไปกู้ธนาคาร ซึ่งมีมูลค่ามหาศาลในพื้นที่เขากระโดงทั้งหมดนะครับเพราะอยู่ในเขตอำเภอเมือง จะต้องมีการร่วมกันฟอกเงินแน่นอนซึ่งมันใหญ่กว่านั้น คือเอาติดคุกครับเอาติดคุกอย่างเดียวเท่านั้นตอนนี้ครับในฐานะที่ดื้อแพ่ง ถ้าเราคิดว่าเราไล่เนี่ยไล่มันก็แค่จบถูกไหมครับออกจากพื้นที่ไป ผมเข้าใจเลยครับว่าวันนี้เนี่ยทำไมถึงต้องยืดเวลาออกไปต้องการให้นะครับ DSI สอบสวนคดีทั้งหมดสืบคดีทั้งหมดสืบเส้นเงินทั้งหมดว่ามันมีอะไรยังไงบ้าง ใครรับเงินบ้าง ใครเป็นนามาบ้างนะครับไอ้ตรงนี้สำคัญครับนอมินีของชิดชอบมีกี่คนถือครองพื้นที่เท่าไหร่อะไรยังไงนะครับเพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่ชาวบ้านจะมาต่อสู้กับศาลแบบนี้ ถ้าไม่ได้รับการยุยงส่งเสริมจากทนายความหรือคนของตระกูลชิดชอบ ก็ชัดเจนนะครับวันนี้เนี่ย ความผิดเห็นเป็นประจักษ์แต่สิ่งที่เรารอคือ การยึดทรัพย์ มันไม่ใช่แค่การไล่ครับมันคือต้องการยึดทรัพย์ต้องการจัดการกับไอ้กระบวนการชิดชอบเนี่ยให้แม่งจบไปในที่เขากระโดง และคืนพื้นที่นี้ให้ทางรถไฟส่วนชาวบ้านจะเช่าต่อก็เช่าแต่ต้องดำเนินคดีกับคนที่ใช้อิทธิพล เอาเงินมาซื้อสิทธิ์เอาเงินมาฟอกนะครับอยู่ในพื้นที่เขากระโดงรัฐบาลมีนะครับรัฐบาลมีกลไกที่จะจัดการเรื่องนี้ได้โดยเฉพาะ DSI ซึ่งชัดเจนแล้วว่า มีเส้นเงินแน่นอนนะครับในการขับเคลื่อนเขากระโดงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกได้เลยนะ ไอ้ทีมไม่ว่าทีมทนายความไม่ว่าชาวบ้านที่ออกมาปกป้องตระกูลชิดชอบเนี่ย มึงโดนแน่ครับ ตอนเนี้ยมันไม่ใช่แค่คดีขับไล่แล้วนะ มึงโดนคดีอาญาในข้อหาฟอกเงินด้วยนะครับเตรียมตัวเข้าคุกกันได้เลยครับ